สวัสดีค่ะ วันนี้ความรู้ที่จะเพิ่มเติมนอกจากเสาที่ใช้ในการค้ำหลังคาช่วยแล้วนะคะ เนื่องจากบ้านดินชุดนี้จะเป็นชุดที่ทำหลังคาทีหลังนะคะ เนื่องจากไม่มีงบประมาณ เราจึงได้ทำการก่อขึ้นก่อนนะคะ แล้วจึงทำหลังคาทีหลังนะคะ ในจุดนี้เราก็จะมีส่วนแนะนำเกี่ยวกับทุกท่านที่ชอบบ้านดินนะคะ เนี่ยค่ะจะเห็นว่ามีหลังคาข้างบนใช่ไหมคะเราจะมีเสาสีน้ำเงินเนี่ยค่ะที่เราทาสีกันสนิมไว้ ส่วนรอบๆทรงกลมบ้านดินชุดเล็กเนี่ยนะคะทรงกลมชุดเล็กก็คือห้องน้ำนะคะ อันนี้คือเรายังไม่ฉาบแต่เราจะมาให้ชมในจุดของการ หมายถึงความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ความแข็งแรงเราก็จะมีนะคะ ขาของเสาค้ำเนี่ยค่ะ รอบวงกลมทรงเล็กเล็กเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็เขาเรียกอะไรนะคะ คานหลังคาหรือเปล่าเราไม่แน่ใจ ก็จะมีเสริมตลอดแล้วก็จุดต่างๆนะคะ ในส่วนขององค์ประกอบของตัว บ้านดินทรงกลมนั้นนะคะ ก็จะมีในชุดของไม่ว่าจะเป็น เหล็กนะคะ แล้วก็พวก ขวดต่างๆ ไว้ประดับ แล้วก็อย่างพวกแปรงสีฟันปากกาอะไรพวกนี้เรามาใช้เสริมในการช่วงจุดบางอย่างที่ต้องใช้การเชื่อมต่อก็คืออย่างเช่นจุดนี้นะคะ มันจะมีขาของเหล็กนะคะช่วยค้ำเอาไว้ไม่ให้หลังคานะเกิดการทรุดหรือเอียงหรือโคลนในกรณีพายุมากๆล็อกเอาไว้แบบเนี้ยแล้วก็พวกแปรงสีฟันยาสีฟันก็จะครอบคลุม ตามจุดของเสาตรงนี้ที่เราเคยได้ลงคลิปไปชุดที่แล้วนะคะ ที่ใช้วัสดุที่มีอยู่ในบ้านนะคะ ยังไงแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เกี่ยวกับผู้ที่ท่านชื่นชอบบ้านดินนะคะ เราจะให้ความรู้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ